แมนยูไนเต็ดงานเข้า เมื่อมีรายงานว่าผู้เล่นและทีมโค้ชจำนวนหนึ่งมีผลตรวจโควิด -19 เป็นบวก ยังไม่ชัวร์ว่าเกมเบรนท์ฟอร์ดในคืนวันอังคารจะแข่งขันได้ตามปกติหรือไม่ เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้น1วันหลังจากวิกเตอร์ ลินเดเลิฟกองหลังถูกเปลี่ยนตัวออก ในเกมนอริชพบด้วยปัญหาอาการหายใจ แม้ว่าจะไม่มีการยืนยันสาเหตุเกี่ยวข้องกับโควิด -19 หรือไม่ก็ตามพรีเมียร์ลีกได้รับแจ้งจากยูไนเต็ดแล้ว และนั่นหมายความว่าเกมของพวกเขาในคืนวันอังคารกับเบรนท์ฟอร์ด ยังคงเป็นที่สงสัยว่าจะแข่งขันได้ตามปกติหรือไม่ เป็นที่เข้าใจว่าทั้งกลุ่มทีมที่เดินทางไปเยือนนอริช ซึ่งด้วยพวกเขาเอาชนะ 1-0 เมื่อวันเสาร์มีผลตรวจเป็นลบ รายงานเปิดเผยว่าสำหรับคนที่ผลตรวจเป็นบวกในทีม นั้นมีเพียงจำนวนเล็กน้อยในหมู่ผู้เล่นและทีมงานโดยบุคคลเหล่านั้นถูกส่งตัวกลับบ้านก่อนการซ้อมในวันอาทิตย์ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆที่ซ้อมกลางแจ้งก็ต้องมีการปรับตัวการซ้อมแบบแต่ละคนโดยไม่มีการสัมผัสใกล้ชิดกัน
สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ